มีขาย
สวัสดีค่ะ เจ๊เอ๋นะคะ วันนี้มาขุดเผือกค่ะ ที่สำนักคร้อหนองเสือ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เผือกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เผือกสวยๆทั้งนั้นเลย เจ๊เอ๋รับซื้อเผือกนะคะ ใครสนใจปลูกเผือก หรือซื้อลูกเผือก ก็โทรมาปรึกษาได้นะคะ ซื้อลูกเผือกก็ติดต่อได้ค่ะ ขุดเผือกก็ติดต่อได้นะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้เลยค่ะ รับมีดค่ะกำลังรับมีดค่ะ คนนี้ชื่อพลนะคะ กำลังสำคัญของไร่นี้เหมือนกันค่ะ
โอ้ยปากหวานก็จะแก้ค่ะ
การขุดเผือก เตาะเผือก ก็ต้องมีอุปกรณ์ที่มีคุณภาพนะคะ มีประสิทธิภาพ ถ้ามีดไม่คม ก็จะทำให้ทำงานช้า ถ้าคนไม่แข็งแรง ก็จะทำงานไม่ได้ เพราะฉะนั้นสุขภาพก็สำคัญนะคะ ต้องกินอิ่มนอนหลับค่ะ
ห้ามเก่งที่ตัวนี้
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เออ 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 แต่ของไหนก็เซ็ง
อามลูก
เซ็ง เอาคนใต้ ไอ้ไปกินเป๊ปซี่
42
นั่นน่ะ อ่ะจบแตก
อันนั้นพลลูก
โอ้หัวหนู หัวไม่ใช่เล็กๆแล้วจะว่าหัวเล็กที่ไหนเดียว
21
ว่าจะเอาหัวเล็กที่ไหนเจอ นี่ เจ๊อ้อยมาไล่ยัง
นี่คือเผือกของเช้านี้นะคะ ขุดไปขุดมากลายจากหัว ว่าเกล็ดรวมๆกลายเป็นหัวใหญ่แล้วนะคะเนี่ย
ห้างปิดเลยเนี่ย กลายเป็นห้างแล้วไอ้เหี้ย ไม่ปิดได้แต่ห้างมั้ง
เขาไม่ได้บอกเนี่ย
กลัวมันกลัวได้ไงไม่ต้องเข้า
เนี่ยมันสวยๆ ใส่ยอดเลย เอาละแถวนี้นี่แถวไม่นี่ แล้วก็ไปเริ่มไหม ฟังในที่คำสั่ง จะให้ว่าดูอะไร